สำหรับใครครับที่ยังไม่มีในส่วนของตัวแอปไว้สำหรับซื้อ Bitcoin นะครับณช่วงเวลานี้ก็ all time high ไปอีกแล้ว ก็วันนี้เรามาแนะนำตัวแอปที่ไว้ซื้อนะ ก็จะเป็นแอป Binance Thailand นะครับ เป็นแอปที่ถูกต้องตามกลตกำหนดนะ แล้วก็มีกิจกรรมให้เราด้วยนะ ตอนนี้สำหรับลูกค้าใหม่นะครับ ที่เข้ามาแสดงตัวตนใหม่คือ KYC ยืนยันตัวตนนะครับ แล้วก็การเทรดครั้งแรก ก็จะมีในส่วนของกิจกรรมมอบให้เป็นรางวัลเป็นเหรียญ BNB มูลค่า 200 บาทสำหรับคนที่ยืนยันตัวตนสำเร็จ และในการเทรดหรือซื้อครั้งแรกนะครับ ขั้นต่ำ 600 บาท ก็จะได้รับเหรียญ BNB มูลค่าอีก 600 บาท ก็เท่ากับ 800 บาทกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับการสมัครครั้งนี้ แต่ว่า 1 คนได้ 1 กิจกรรมนี้ได้ 1 ครั้งเท่านั้น แล้วก็จำกัดสิทธิ์แค่ 1,000 คนแรกนะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมนะ การแจกรางวัลนะครับจะต้องมีแอปยืนยันตัวตนให้เสร็จทำภารกิจครั้งแรกให้เสร็จนะครับภายใน 8 สิงหาคม แล้วก็จะเคลมเป็น voucher ได้จนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะครับ หากไม่ยืนยันขั้นตอนข้างต้นก็จะใช้ไม่ได้นะครับ วิธีการก็คือว่าเมื่อเรายังไม่เคยเป็นลูกค้า Binance มาก่อนนะครับ เราก็เข้ามายืนยันตัวตนเดี๋ยวจะมีวิธีให้ดูนะฮะ แล้วก็ฝากเงินเข้าไปนะครับ ซื้อเหรียญอะไรก็ได้ครั้งแรก 600 บาท เขาจะมีการให้ voucher ครับ เป็นตัวเหรียญ BNB ของเขาเนี่ยมูลค่า 200และ600 คือ 800 บาทนั่นเองสำหรับคนที่ยังไม่เคยเทรดก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ เพราะว่าก็มีให้เหมือนเงินประเดิมให้เรานะครับตั้ง 800 บาทนะสำหรับเทรดต่อไปนะครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นตัวแอป Binance เนี่ยก็มีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ที่ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาแล้วนะครับ จะมีมุมตรงนี้เรียกว่ารับรางวัลเนี่ยนะฮะก็จะมีในส่วนของตัวกิจกรรมให้เราได้กดเข้าไปร่วมกิจกรรมอยู่เรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นการยืนยันตัวตนเมื่อสักครู่นี้นะครับหรือการซื้อเหรียญตามจำนวนที่กำหนด หรือเราถือเหรียญ BNB ของเขาเนี่ยครับเอาไว้ในจำนวนที่กำหนดเช่น 0.5 หรือ 1 BNB เขาจะมีเหรียญเนี่ยนำมาแจกให้เรานะครับอยู่เรื่อยๆนะครับเดือนหนึ่งเดือนที่แล้วนี่น่าจะ 3-4 รอบเลยนะครับสำหรับคนที่มีเหรียญ BNB อยู่แล้วก็ร่วมกิจกรรมได้สำหรับคนที่ไม่เคยเดี๋ยวเราลองทดลองในเงินน้อยๆก่อนก็ได้เพราะว่าอันนี้ไม่ต้องใช้เงินเยอะอะไรนะครับมันทดลองดูก่อน แล้วเมื่อเราชำนาญแล้วนะครับ นอกจาก Binance Thailand แล้วเรายังออกไปโอนออกไป Binance Global เนี่ยก็ไม่มีค่าธรรมเนียมด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ ขั้นแรกนะครับเป็นการสนับสนุนช่องมาในตัวนะครับ ก็คลิกลิงก์ในส่วนของตัวสมัครนะครับ ผ่านลิงก์ของเรานะครับ ก็จะเป็นลิงก์แนะนำที่เรากำหนดไว้ข้างล่างนี้นะครับ